เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า ครูตัวอย่าง ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่ง เดินเข้าไปทักทายชายชราที่กำลังนั่งอยู่บนม้านั่งตัวยาว สวัสดีครับ ครูจำผมได้ไหมครับ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น เออ ขอโทษด้วยนะ ครูจำเธอไม่ได้นะ ผมเป็นลูกศิษย์ของครูสมัยประถมยังไงล่ะครับ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะ แล้วตอนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ ตอนนี้ผมเป็นครูครับ อ๋อ ก็เหมือนฉันละสินะ ใช่ครับ จริงๆแล้วผมเลือกอาชีพนี้ก็เพราะครูเลยนะครับ อ๋อเหรอ เพราะอะไรกันล่ะ ก็ตอนที่ครูเป็นครูประจำชั้นของผม มีวันหนึ่งผมเห็นเพื่อนเอากล่องดินสอใหม่มาโรงเรียน แล้วผมก็อยากได้มันมาก ตอนพักเที่ยงที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง ผมก็เลยหยิบกล่องดินสอของเพื่อนมาเก็บไว้ในกระเป๋าของผมเอง พอเพื่อนรู้ตัวว่ากล่องดินสอหายไป ก็เลยไปฟ้องครู ครูก็เลยประกาศว่าใครเอากล่องดินสอไปให้เอามาคืน แต่ผมก็นั่งนิ่ง เพราะไม่อยากคืนมัน ครูก็เลยปิดประตูห้องเรียน และก็บอกว่าจะค้นกระเป๋าของนักเรียนทุกคน โดยขอให้ทุกคนในห้องนั้นหลับตาลงด้วย พวกเราก็เลยหลับตา แล้วครูก็เดินค้นกระเป๋าทีละใบ ผมได้แต่กลั้นหายใจครับ ตอนที่ครูเปิดกระเป๋าของผม แล้วครูก็เดินค้นกระเป๋าโต๊ะอื่นไปจนครบทุกโต๊ะ ก่อนที่จะเดินกลับไปหน้าชั้นเรียน จากนั้นครูก็บอกให้พวกเราทุกคนลืมตา แล้วผมก็เห็นว่าครูเจอกล่องดินสอที่หายไปแล้ว ครูก็เรียกให้เพื่อนนั้นมาเอากล่องดินสอคืน และครูก็สอนหนังสือต่อ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ครูก็ไม่เคยเรียกผมไปคุยเรื่องนี้ ครูไม่เคยประจานว่าใครเป็นคนขโมย เรื่องนั้นเป็นวันที่ผมรู้สึกอับอายมากที่สุดในชีวิต แต่มันก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญด้วย หากครูไม่ทำอย่างนั้น ผมอาจจะโดนไล่ออก ผมอาจจะโดนเพื่อนๆล้อและดูถูก หรืออาจจะกลายเป็นคนขี้ขโมยไปแล้วก็ได้ และแม้ว่าครูจะไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำ แต่ครูก็ได้สอนบทเรียนที่ผมจะไม่มีวันลืม ผมเลยตั้งใจว่าถ้าโตขึ้น ผมอยากจะเป็นให้ได้อย่างครูบ้างครับ ขอบคุณนะครับครูสำหรับบทเรียนอันล้ำค่านี้ ชายชรายิ้มและมองดูลูกศิษย์ของตน พร้อมตอบกลับไปว่า เธอจำไว้นะ การสอนเด็กคนหนึ่ง ก็เหมือนสอนตัวเราเอง ทุกครั้งที่เธอได้สอนเด็กๆ อย่าเพียงแต่ใช้ความถูกต้องของการเป็นครูและศิษย์ แต่จงใช้ความรักและความเมตตาด้วย การกระทำของครูที่ทำให้เด็กได้เห็นในทุกๆวันนั้นมันสำคัญมาก จงสอนเด็กไม่ใช่แค่ได้เพียงบทเรียนในตำราเท่านั้น แต่จงเป็นแบบอย่างและสอนให้พวกเขานั้นได้บทเรียนของชีวิตด้วยการสอนที่ดีนั้นไม่เพียงเป็นการสอนโดยคำพูดคำจาที่ออกมาจากปากของผู้หนึ่ง แล้วส่งออกไปที่ผู้หนึ่งเท่านั้น แต่การสอนที่ดีนั้นคือการที่เราได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้นั้นได้เห็นด้วยขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ